สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำไส้อั่วกันค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็วิธีทำค่ะ ไส้อั่วนั้นทำไม่ยากเลย เพียงแค่ใช้เวลาตอนยัดไส้แค่นั้นเองเนาะ นี่เจนกำลังสับรากผักชีนะคะ เพื่อจะเอาไปปั่น และนี่ก็คือตะไคร้ค่ะ และนี่ก็คือผักชีต่างๆเนาะ ระหว่างเราก็นึ่งข้าวไปด้วย นี่คือส่วนผสมที่เราผสมเสร็จกันหมดแล้วนะ รอให้เขาเซ็ตตัวสักพักเพื่อให้พริกแกงเนี่ยอยู่ตัวกับเนื้อหมูเนาะ แล้วค่อยเอาไปยัดไส้นะคะ ตัวเนื้อก็จะประมาณนี้เลย ใครชอบหยาบก็สับหยาบๆหน่อย ใครชอบละเอียดก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ
อ๋อเชฟเชฟทำอะไรครับ หมูทอดน้ำปลา
ระหว่างรอนั้น
หมูทอดน้ำปลา
มีคนหิวค่ะ
น่าจะได้กินหมูทอดก่อนไส้อั่ว
นี่คือหน้าตาไส้อั่วที่เรายัดเสร็จแล้วนะคะ ดูดีมาก นี่คือวิธีรัดนะ คือบ้านเราอ่ะจะเอาไปนึ่งก่อน ระหว่างนึ่งเนี่ยทุกคนต้องคอยเปิดมาดูนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันพองเนาะ ไส้มันพองมันอาจจะทำให้แตกได้ เราต้องคอยเอาไม้เนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อไล่อากาศออกนะคะ เวลานึ่งเนี่ยใช้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะ ก็สุกละนี่หน้าตาที่ได้ออกมา เวลาเรานึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บไว้ในฟรีซได้ง่ายเนาะ แล้วก็เวลาหิวๆอ่ะก็หยิบเอามาทอดหรือเอามาย่างได้เลย มันก็จะสุกข้างในโดยที่ไม่ต้องรอนานเลย ทอดแป๊บๆก็ได้กิน การทอดนี้เจนใช้เวลาทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทอดให้ดูเป็นสีเหลืองเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกรอบๆก็อาจจะสีเข้มขึ้นมานิดนึง แต่ข้างนอกกรอบข้างในนิ่ม รับรองหอมอร่อยค่ะ เจนน่ะจะชอบย่างมากกว่า แต่ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยก็นำมาจับทอดก็ได้ เพราะทอดก็อร่อยอีกแบบนึง ถ้าย่างก็จะหอมเตาถ่าน นี่พอกลับด้านสีที่ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบไม่กรอบมาก แต่ถ้าเดี๋ยวกรอบๆอ่ะ เดี๋ยวดูสีของไส้อั่วเจนนะมันจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่แบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ แบบนี้ก็อร่อยแล้ว นี่หน้าตาที่ได้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ